หน้าหนึ่งเช้านี้ สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ ไปรษณีย์ไทย ส่งทุกความสัมพันธ์ สู่ทุกความสำเร็จ และขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
หน้าหนึ่งเช้าวันนี้นะคะ คุณนิตยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
มาดูเช้านี้กันนะคะสำหรับข่าวหน้าหนึ่งขอเริ่มต้นกันที่ ฉบับแรกนะคะก็เป็นข่าวสดนะคะหน้าหนึ่งของข่าวสดออนไลน์ดูที่ข่าวด่วนของข่าวสดก่อนนะคะ ก็เป็นข่าวที่บอกว่ากรมการปกครองบุกจับผับกลางเมืองสุพรรณค่ะนักเที่ยวเกือบพันแตกตื่นนะคะแล้วก็พบว่ามียาเสพติดเกลื่อนไปหมดเลยนะคะเมื่อช่วงตีสองครึ่งนะคะของวันนี้ทางด้านของรองอธิบดีกรมปกครองนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษของปกครองนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าตรวจสอบสถานบันเทิงค่ะผับแห่งหนึ่งที่สุพรรณนะคะก็มีการร้องเรียนว่ามีเปิดเกินเวลามียาเสพติดพอเข้าไปแล้วเจอนักท่องนักท่องราตรีทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยประมาณ เจ็ดแปดร้อย คนนะคะเบื้องต้นก็พบว่ามีใบอนุญาตเปิดอ่าแต่ว่าเปิดเกินเวลาปล่อยปละละเลยมียาเสพติดแล้วก็อาวุธเนี่ยนะคะมีการพกอาวุธมีดเข้าไปด้วยมีบุหรี่ไฟฟ้ามีสิ่งผิดกฎหมายอบายมุขเพียบเลยตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างการ ดำเนินการตามขั้นตอนเบื้องต้นเนี่ยเจ้าที่มีการตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ ตรวจอายุนะคะผู้ที่มาใช้บริการซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปิดสถานบันเทิงดังกล่าวเป็นเวลาห้าปีค่ะต่อที่ข่าวต่อไปนะคะสำหรับ หน้าข่าวด่วนของข่าวสดออนไลน์มีเหตุระทึกกลางดึกเมื่อคืนนี้เป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะจักรยานยนต์ไฟฟ้าแล้วปรากฏว่าลุกลามนะคะคือไหม้ที่โรงจอดรถแล้วก็ลุกลามไหม้รถคันอื่นและไหม้บ้านของเจ้าของด้วยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะก็เกิดเหตุไฟไหม้ค่ะไหม้ในเริ่มต้นจากจักรยานยนต์ไฟฟ้าก่อนภายในบ้านหลังหนึ่งที่บางบอนห้าซอยสิบสองนะคะถนนบางบอนห้าเขตบางบอนกรุงเทพเจ้าที่ไปถึงนะคะที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นเพลิงลุกไหม้ที่บริเวณโรงรถค่ะนะจักรยานยนต์ไฟฟ้าเสียหายแล้วก็รถจากรถนั่งส่วนบุคคลเสียหายไป ครึ่งคันนะคะใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เพลิงลุกไหม้เสียหายเข้าไปในบ้านเนี่ยบางส่วนบริเวณชั้นล่างนะคะซึ่งในจุดเกิดเหตุไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะส่วนสาเหตุก็อยู่ระหว่างการสอบสวนกันต่อไปนะคะ ต่อที่ข่าวต่อไปนะคะทางด้านของเจ้าที่เขาไปจับออสไร่ขิงค่ะนะพ่อค้าน้ำ พ่อค้าน้ำทรงสื่อนะคะก็กลางใส่ไรเดอร์สารภาพบอกว่าไม่ได้เจตนาอ้างเป็นตำรวจค่ะจากกรณีที่มีไรเดอร์คนหนึ่งมีการโพสต์คลิปนะคะเจอผู้ชายคนหนึ่งอ้างเป็นตำรวจสืบสวน ขอตรวจสอบเพราะว่าวิ่งไรเดอร์แต่ไม่มีกระเป๋าใส่ของค่ะที่เพชรเกษม แปดสิบเอ็ดทับห้า ที่หนองค้างพลูนะคะก็ปรากฏว่านะมีการโพสต์หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของตำรวจสน.หนองแขมมีการติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้ได้นะคะนายมงคลอายุ สี่สิบแปด ปีพ่อค้าขายน้ำที่วัดไร่ขิงค่ะนะคะก็ปรากฏว่าเขาก็ให้การอ้างว่าเสื้อกั๊กที่ใส่คล้ายตำรวจเนี่ยซื้อมานะคะหลังเกิดเหตุนำเสื้อถอดทิ้งแล้วก็ก็หนีเข้าไปไหว้หลวงพ่อในวัดค่ะนะคะก็เพิ่งจะก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งแรกไม่เคยทำมาก่อนค่ะส่วนสาเหตุที่อ้างเป็นสืบเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีเจตนาทางด้านของเจ้าที่ก็ได้มีการ ควบคุมตัวนะคะแจ้งสองข้อหาแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะคะต่อที่ทางด้านของปภ.นะคะมีการแจ้งเตือนเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะเมื่อเมื่อวานนี้นะคะทางด้านของปภ.กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะมีการแจ้งเตือนห้าสิบห้าจังหวัดนะคะเรื่องของการป้องกันระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มน้ำโขงเจ้าพระยาเพิ่มสูงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนะคะก็สั่งเจ้าที่เตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะรวมถึงประชาชนที่มีบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำก็ยกของขึ้นที่สูงนะคะต่อที่เหตุการณ์ต่อมาเมื่อวานนี้มี เหตุการณ์หญิงตกจากที่สูงที่อาคารจอดแล้วจรสถานีคูคตนะคะช่วงเย็น ก็ทางด้านของเจ้าที่มีการไปตรวจสอบตอนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ พบนะคะที่เกิดเหตุนะก็มีผู้เสียชีวิตนะคะเป็นหญิงหนึ่งคนพลัดตกจากที่สูงในส่วนของสาเหตุและรายละเอียดเพิ่มเติมทางด้านของเจ้าที่ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนกันต่อไปนะคะ ดูที่ข่าวต่อไปเพื่อนสนิทแอนเพื่อนสนิทแอนนาทีวีภูเล่าอาการล่าสุดหลังจากที่เข้าเยี่ยมเผยว่าราชทัณฑ์ส่งจดหมายแจ้งญาตินะคะก็เป็น กรณีแอนนาทีวีพูนะคะรับแจ้งว่าพยายามที่จะจบชีวิตตัวเองในเรือนจำล่าสุดนะคะอาการปลอดภัยแล้วหลังจากที่พยายามจะจบชีวิตตัวเองแล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยให้การช่วยเหลือตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะคะซึ่งแอนนาทีวีพูก็ถูกศาลตัดสินจำคุกในคดีฉ้อโกงจากกรณีขายกล่องสุ่มทิพย์แล้วก็ทองปลอมค่ะซึ่งมีผู้เสียหายจำนวนมากมูลค่าความเสียหายรวมแล้วหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะหลังจากที่ถูกตัดสินแล้วเนี่ยก็ผู้ ผู้ต้องขังรายนี้นะคะก็มีอาการซึมเศร้าแล้วก็พยายามทำร้ายตัวเองนะคะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วนะคะ ดูที่ข่าวของหน้าข่าวเด่นออนไลน์กันบ้างนะคะ ทางคอมมานโดสไนเปอร์ลงพื้นที่ ชายแดนไทยกัมพูชาเฝ้าระวังเข้มค่ะนะคะก็เป็นทางด้านของ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีค่ะทำทีมหน่วยปฏิบัติการร่วมนะทั้งทหารและหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากตำรวจอรินทราชสองหกจากบชน รวมละรวม นเรศวรสองหกหนึ่งจากตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็คอมมานโดจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ลงพื้นที่ตรึงกำลังนะคะดูแลความสงบเรียบร้อยนะคะ ดูอีกนิดนึงที่หน้าข่าวทุกที่ทั่วไทยของข่าวสดนะคะมีเรื่องของ นะข่าวคราวที่ได้รับแจ้งก็คือคนงานรอเกอร์ทั้งโรงงานรถบัสไม่มารับไปตาม คนขับเจอเป็นศพปริศนาข้างรถนะคะก็ เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือคนงานเนี่ยรอขึ้นรถบัสเพื่อที่จะไปทำงานนะคะเป็นตามปกติแหละในพื้นที่ของสภ.บางปะกงปรากฏว่ารออยู่นานมากนะคะรถต้องมารับที่บางนาตราดกมสามสิบหกค่ะ เข้ากรุงเทพก็ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยไปเจอคนขับนอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถเป็นชายอายุห้าสิบสองปีนะคะซึ่งนะก็คาดว่าน่าจะมีอาการป่วยจากโรคประจำตัวทางด้านของเจ้าที่ก็ส่งชันสูตรต่อไปนะคะนี่เป็นข่าวของหน้าข่าวสดออนไลน์เช้านี้นะคะ
คุณวาคินขอความช่วยเหลือมาตั้งแต่ตอน ห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะคะแท็กซี่แบตหมดสายพ่วงไม่มีแท็กซี่สีเหลืองททหารรอจุฬาเจ็ดเจ็ดสามสองอยู่ในปั๊มปตทถนนเทพารักษ์ขาออกกมห้า แบตหมดสายพ่วงไม่มีนะคะ แท็กซี่ททหารรอจุฬาเจ็ดเจ็ดสามสองอยู่ภายในปั๊มปตทถนนเทพารักษ์ขาออกกมห้า และคุณบีแจ้งมาตอน ห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที มีไฟไหม้รถค่ะถนนสีลมขาออกช่วงปากซอยสีลมสิบสามรถบรรทุกหกล้อไฟไหม้กีดขวางการจราจรช่องซ้ายค่ะ ครับ เชิญต่อเลยนะคะ
ค่ะ ดูที่ข่าวของ ไทยรัฐออนไลน์กันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่หน้าข่าวทั่วไทยของไทยรัฐออนไลน์ บอกว่าเปิดผลตรวจสุขภาพ ลูกช้างป่าที่พลัดหลงนะคะ ก็คือน้องข้าวต้ม เป็นเพศเมียนะคะ ลูกช้างป่าพลัดหลง
อืม
เร่งหาแนวทางการรักษา เพราะว่าทางด้านของทีมสัตวแพทย์เนี่ย มีการเคลื่อนย้ายน้องข้าวต้มจากกาญจนบุรีนะคะ ไปที่บึงฉวาก แล้วก็เมื่อวานนี้มีการตรวจสอบ
ค่ะ
อ่า ร่างกายเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าน้องมีอาการป่วยตั้งแต่กำเนิดก็คือโครงสร้างของร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ
อืม อืม
ขาหน้าสองข้างเนี่ยคือเดินไม่ได้ เหยียบและเจ็บ สะโพกจับและเจ็บนะคะ ซึ่งตอนนี้ทาง อ่า ทีมสัตวแพทย์นะคะ นำโดยหมอรัฐเนี่ย นายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนนะคะ หัวหน้ากลุ่มก็กำลังวางแผนเพื่อที่จะ อ่า ให้การช่วยเหลือกันต่อไปนะคะ ดูที่ข่าวต่อไปสำหรับข่าวทั่วไทยของ อ่า ไทยรัฐนะคะ ก็เป็นข่าวคนร้ายซุ่มยิงเก๋งข้าราชการในพระองค์นะ ซิ่งรถหนีตายรอดหวุดหวิดค่ะ ก็เป็นภาพนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเจาะไอร้องนราธิวาสค่ะ นะมีนาย นาวา นาวาวีนะคะ อายุ สามสิบห้า ปี เป็นข้าราชการพลเรือนนะคะ ก็ ขับรถนั่งส่วนบุคคลนะคะ สีเทาดำ ปรากฏว่าหลบหนีคนร้ายเนี่ย เพราะว่ามีคนร้ายหนึ่งคนนะคะ อืม พยายามที่จะยิงค่ะ โดยเขาบอกว่าใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงเป็นปืนยาวยิงใส่นะ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าขับหนีสุดชีวิตเลย แล้วก็รอดมาได้ แต่ว่าดูสภาพรถก็คือมีร่องรอยของกระสุนเต็มไปหมดเลย ซึ่งขณะนี้เจ้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องนะคะ ในระหว่างทางที่เกิดเหตุ แล้วก็จะได้ติดตามตัวคนร้ายกันต่อไป ตอนที่ข่าวต่อไปรวบแก๊งรับซื้อบัญชีม้า เครือข่ายคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทยด้วยกันเองกว่า สิบ ปีค่ะ ตำรวจนครราชสีมาไปรวบสาวไทยหัวหน้าแก๊งด้วยนะคะ รับซื้อบัญชีม้าเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ พร้อมผู้ร่วมขบวนการอีก หก คนด้วยกันค่ะ เผยว่าพฤติการก่อเหตุเนี่ยมีบอสใหญ่เป็นชาวจีนนะคะ แล้วก็ตั้งฐานที่มั่นอยู่กัมพูชานะคะ คอยจัดหาบัญชีม้าโทรหลอกลวงคนไทยด้วยกันเอง นานกว่า สิบ ปีนะ ซึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจเขาก็ไปจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้เนี่ย ฉายาลำยองนะ อายุ สามสิบสาม ปีเป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งเบื้องต้น ก็ความผิดอย่างที่บอกไปนะคะ ทางด้านของเจ้าที่ก็ได้มีการควบคุมตัว ผู้ต้องหาค่ะไปดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่ระหว่างการขยายผลนะคะ ถึงผู้ร่วมกระบวนการต่อไปนะคะ ดูต่อที่ข่าวต่อนี้ อ่า ข่าวนี้บอกว่าออกหมายจับไฮโซลูกนัดทำร้ายร่างกายคนขับรถหลังเบี้ยวหมายเรียกนะคะ อ่า ข่าวหน้า ข่าวในไทยรัฐนะคะดูหน้าข่าวอาชญากรรมไทยรัฐเพิ่มเติมหน่อยนะคะเจ้าของร้านใจเด็ดสู้โจรลักสายไฟม้วนใหญ่ค่ะล่าสุดจับได้แล้วนะคะก่อคดีมาเพียบเลยนะคะก็ปรากฏว่ามีภาพเป็นคลิปนะคะพื้นที่ของสภ.ห้างฉัตรลำปางค่ะเจ้าของร้านนะคะได้มีการ สู้คนร้ายแล้วปรากฏว่าตำรวจก็จับได้เรียบร้อยแล้วคือนายวิชัยอายุสี่สิบหกปีนะถูกนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะว่าไป ตระเวนลักทรัพย์ในหลายพื้นที่ไม่เว้นแม้กระทั่งร้านขายของชำแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็ขายวัสดุก่อสร้างด้วยก็ปรากฏว่าพยายามที่จะลักสายไฟม้วนใหญ่ ถูกเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ สู้ค่ะนะคะต่อสู้จนกระทั่งแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็มาจับกุมตัวเอาไว้ได้นะคะต่อที่ข่าวต่อไปสืบนครบาลแกะรอยจับโจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์คาโรงแรมหรูหลอกเงินเหยื่อนะซื้อ ทองคำ เมื่อวานนี้ในด้านของสืบนครบาลนะคะได้มีการนำกำลังจับกุมสามผู้ต้องหาค่ะอายุสามสิบปีนะคะไปจับเป็นได้นะที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ที่แถวๆรัชโยธินนี่แหละค่ะนะคะทางด้านของเจ้าที่ก็ ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำการสอบสวนโดยเขาก็จะมีการ หลอกลวงนะคะเป็นบัญชีม้าตอนนี้มีบัญชีม้าไม่ใช่เป็นบุคคลแล้วแต่เป็นนิติบุคคลนะคะซึ่งทางเจ้าที่ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อที่จะขยายผลจับกุมผู้ต้องหานะในกระบวนการกันต่อไปนะคะต่อที่ข่าวต่อไปเบบีเบเบบีสุพันนีมิสแกรนด์ประจวบแจ้งความถูกนำภาพโปรโมทเว็บพนันนะคะ แล้วก็ข่าวดีบอกว่าแจ้งข้อหาหนุ่มถีบห้องเพื่อนบ้านในคอนโดนะทำอินฟูผวา ก่อนหน้านี้มีการโพสต์คลิปผู้ชายคนหนึ่งนะคะไป เคาะประตูห้องของเพื่อนบ้านในคอนโดแทบจะทุกห้องเลยชั้นเดียวกันเนี่ยเคาะด้วยแล้วก็ใช้เท้าถีบด้วยแล้วก็มีอาวุธมีดข่มขู่ด้วยนะมีการแจ้งนิติไปแจ้งตำรวจไปจนกระทั่ง ล่าสุดมีการจับกุมตัวได้นะคะซึ่งทางด้านของเจ้าที่ก็ไปเจออาวุธมีดนะคะแล้วก็ ควบคุมตัวไปทำการสอบสวนโดนแจ้งทั้งหมดห้าข้อหาด้วยกันนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็จะต้องส่งแพทย์นะคะเพื่อที่จะให้ ดำเนินการตรวจสอบ ว่ามีอาการป่วยหรือไม่นะคะป่วยทางจิตหรืออย่างไรอาจจะได้ทำการรักษากันต่อไปนะคะ ดูที่ข่าวต่อไปนะคะสำหรับข่าวของ ไทยรัฐออนไลน์นะคะข่าวนี้บอกว่าม็อบกัมพูชา ยังปักหลักนะคะที่บ้านหนองจาน หนองย่าแก้วนะคะฝ่ายไทยก็เฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันนี้เป็น หน้าหนึ่งของไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ค่ะคุณภักดีต้องการความช่วยเหลือรถแบตเตอรี่หมด ไม่มีสายพ่วงนะคะเป็นรถจะนั่งส่วนบุคคล สีเงินเจ็ดกไก่ฮนคูกสามหกสามหกกรุงเทพมหานคร จอดอยู่ถนนวิทยุค่ะ เข้าจากพระรามสี่มาประมาณห้าร้อยเมตรข้างสวนลุมพินี นะคะ แบตหมดสายพ่วงไม่มีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเจ็ดกไก่ฮอนกฮูกสามหกสามหกอยู่ถนนวิทยุค่ะเข้าจากด้านถนนพระรามสี่เลี้ยวเข้ามาได้ประมาณห้าร้อยเมตรข้างสวนลุมพินีก่อนถึงประตูหนึ่งเล็กน้อยนะคะอันนี้รอความช่วยเหลืออยู่แบตหมดค่ะสายพ่วงไม่มีด้วยนะคะ ค่ะคุณเก๋ต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาดูที่ Daily News นะคะสำหรับ Daily News หน้าข่าวทั่วไทยของ Daily News ค่ะ เอ่อ เริ่มต้นนะคะที่ข่าวนี้ก็บอกว่า ฮุนเซนนะคะ เอ่อ บอก บอกว่าฮุนเซนประกาศกล้าวต่อให้ไทยปิดด่านไปอีกร้อยปีกัมพูชาก็จะไม่พินาศนะคะประกาศจุดยืนแข็งกร้าวกัมพูชาจะไม่ลดตัวเพื่อขอร้องประเทศไทยให้ปิดชายให้เปิดชายแดนค่ะต่อให้ไทยตัดสินใจปิดไปอีกร้อยปีกัมพูชาก็จะไม่พินาศ ดูต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะหญิงปริศนาดับในคลองโป่งน้ำร้อนใกล้ชายแดนกัมพูชาคาดว่าเป็น แรงงานนะคะ คาดว่าเป็นแรงงานเขมรค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ไปพบศพนะคะหญิงปริศนาเสียชีวิตในคลองโป่งน้ำร้อนจันทบุรีห่างจากชายแดนไทยกัมพูชายี่สิบเมตรนะคะคาดว่าเป็นแรงงานเขมรพยายามที่จะลักลอบเข้าประเทศไทยขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการ ตรวจสอบกันต่อไปนะคะ ต่อที่ข่าวต่อไปหนุ่มเขมรเมาลื่นอ่างเก็บน้ำสูงสองเมตรร่างกระแทกพื้นเจ็บสาหัสนะคะเมาค่ะนะกำลังเดินอยู่แล้วก็ลื่นตะไคร่น้ำ ที่บริเวณท่อระบายน้ำแล้วก็ตกลงไปพลัดตกลงไป ศีรษะกระแทกพื้นนะคะขอบอ่างได้รับบาดเจ็บทางด้านของ ทีมกู้ภัยก็ให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะคะต่อข่าวนี้บอกว่าไต้ฝุ่น ลากาซ่าส่งผลมรสุมกำลังแรงนะคะ ซึ่งลากาซ่าก็ มีผลนะส่งผลกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนเคลื่อนเข้าใกล้เกาะฮ่องกงและจีนค่ะแล้วก็ก่อนเข้าเวียดนามส่งผลให้ร่องมรสุมและมรสุมที่พัดปกคลุมประเทศไทยก็มีกำลังนะคะก็ กำลังแรงค่ะ ก็ทำให้หลายพื้นที่ในบ้านเราน้ำอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็ต้องเอ่อเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ ดูต่อที่ข่าวต่อไปสำหรับหน้าของอาชญากรรม Daily News นะคะ ตำรวจท่องเที่ยวบุกโรงแรมเมืองพัทยาเจอหญิงผิวสีขายบริการค่ะ นะจับหญิงสาวผิวสีชาวยูกันดาจำนวนสองรายลักลอบเปิดห้องค้าประเวณีสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะคะก็ควบคุมตัวไป เรียบร้อยนะคะ ต่อที่ข่าวต่อไปตำรวจไทยหิ้วสองหนุ่มโอป้ากลับไปรับโทษที่เกาหลีค่ะจเรตำรวจแห่งชาติพร้อมรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ร่วมกันควบคุมตัวผู้ต้องหาสัญชาติเกาหลีสองรายนะกลับไปรับโทษประเทศต้นทางหลังตำรวจท่องเที่ยวบุกทลายเครือข่ายแก๊งคอเซ็นเตอร์นะคะนี่เป็นหน้าหนึ่งของ Daily News ออนไลน์นะคะ
ค่ะคุณบุญชัยคุณบุญชูจันเติมแท็กซี่จิตอาสาททหารหอหีบสองแปดหกหนึ่ง ผู้โดยสารลืมกระเป๋าสะพายสีดำ มี power bank มีโน้ตบุ๊ก มีกระเป๋าสตางค์ซึ่งไม่มีเงินแต่ว่ามีเอกสารระบุชื่อนางสาวสุวมนประดิษฐ์ถ้อย นะคะจะฝากไว้ตู้ เดี๋ยวนะคะจะฝากไว้ที่อู่ยิ้มยิ้มคาถนนพระรามสาม ซึ่งอยู่ระหว่างซอยแปดสิบเอ็ดกับแปดสิบสาม กระเป๋าสะพายสีดำมี power bank มีโน้ตบุ๊ก มีกระเป๋าสตางค์ ที่มีแต่เอกสารระบุชื่อนางสาววิมลสุวิมลประดิษฐ์ถ้อย นะไปติดต่อรับคืนได้ที่อู่ยิ้มยิ้มคาถนนพระรามสามระหว่าง เอ่อ อันนี้อยู่ระหว่างซอยแปดสิบเอ็ดกับแปดสิบสาม อู่ยิ้มยิ้มคาไปติดต่อรับคืนได้ที่นั่นนะคะ ค่ะคุณนิตยาต่อเลยค่ะ
ค่ะมาปิดท้ายกันที่ฉบับสุดท้ายก็คือ มติชนนะคะมติชนบอกว่าบุ๋มปนัดดาไม่หวั่นหลังไร้ตำแหน่งโฆษกสบทกนะคะยืนยันว่าลุยชายแดนต่อค่ะปนัดดาวงผู้ดีนะคะหลังจากที่ไร้ตำแหน่งโฆษกสบทกบอกว่าลุยต่อชายแดนเผยหมดยี่สิบสองล้านสร้างบังเกอร์ถนนฝากถึงนายกอย่า รับสายประเทศที่สามหวั่นซ้ำรอยเดิมนะคะ ต่อไปรวบเพิ่มตำรวจจับแก๊งโจป่วนคอนเสิร์ตบิ๊กแอสงานบุญศาสตร์เดือนสิบมรามค่ะนะจับได้เพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะที่ร่วมกันก่อเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็มีผู้บาดเจ็บหลายรายในมหาวิทยาลัยรามคำแหง ต่อที่ข่าวต่อไปหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราชสองหกร่วมลงพื้นที่ลาดตระเวนติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะแล้วก็ลงพื้นที่ร่วมกับทหารลาดตระเวนนะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวานนี้นะคะต่อที่ข่าวต่อมารวบแก๊งบัญชีม้านิติบุคคลพบฟอกเงินสั่งซื้อทองคำผ่านแอป ค้นห้องพักพบยาบ้านับพันแล้วก็มีตราปั๊มของบริษัทสิบบริษัทด้วยกันนะคะเมื่อวานนี้ก็ ไปจับได้เพราะว่ามีการตุนเหยื่อเพิ่มอีกนะคะแล้วก็มีความเสียหายอยู่ที่สี่ล้านห้าแสนบาทนะคะต่อที่ข่าวต่อไปหญิงพลัดตกจากอาคารจอดและจรสถานีคูคตเจ้าหน้าที่รุดตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะส่งชันสูตรหาสาเหตุกันต่อไปดูต่อที่ข่าวต่อไป ดี เอส ไอ ปปงตรวจสอบทรัพย์สินคดี P Minor สองหกสี่ นะคะมีรายการ สองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทเฉลี่ยคืนผู้เสียหายนะคะ ศาลพิพากษายกฟ้องครูชัยยศหลังจากที่ถูกปปช.ชี้มูลความผิดทุจริตอาหารกลางวันนะคะจากกรณีนายชัยยศตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษนะคะ ของโรงเรียนยางเป่านะคะที่โดน ข้อหานะเรื่องของการทุจริตอาหารกลางวันเมื่อวานนี้ก็มีคำพิพากษามาแล้วว่า ยกฟ้องนะคะคดีดังกล่าวนะคะ ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้บอกว่าทีมสัตวแพทย์พบพังข้าวต้มมีภาวะโครงสร้างร่างกายผิดปกติแต่กำเนิดค่ะเจ้าที่จับตาดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ เร่งนะคะดำเนินการให้การวางแผนให้การรักษากันต่อไปนะคะนี่เป็นหน้าหนึ่งของมติชนออนไลน์และเป็นทั้งหมดของข่าวหน้าหนึ่งเช้านี้ค่ะ
ค่ะก็พวกเราสองคนก็สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณเก๋ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตื่นมาให้กับใจตนะ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ แบ่งปันกันช่วงเวลาสั้นๆ สี่ถึงห้า นาทีที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง Trafficpro ตื่นมาให้กับใจตนะ เราคุยกันเมื่อวันจันทร์วันอังคารเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาวันจันทร์เราคุยเรื่องของการแบ่งปันยิ่งให้ยิ่งได้ คำนี้ต้องบอกว่าเป็นอมตะนิรันดร์กาลเลยก็ได้นะคะ เป็นคำที่คลาสสิก เป็นสิ่งที่เราใครทำลงไปแล้วเนี่ยได้รับผลแน่นอน แต่ต่อมาเมื่อวานเราก็คุยกันว่าเออคนที่ห้ามคนอื่นให้ทานเนี่ยถือว่าเป็นอมิตรนะ นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ ก็คือการที่เราเรา ถ้าหากว่าเราอยู่ในสังคมการให้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมไหน ความเชื่อแบบไหน ความศรัทธาแบบไหนก็ตาม เริ่มต้นด้วยการให้เสมอนะคะ การให้เนี่ยมันทำให้เรา เราพอให้แล้วเนี่ย มันทำให้เราสำรวมระวัง อ่า จริงๆนะ พอให้ไปแล้วเนี่ย เราให้บ่อยๆ ให้บ่อยๆเนี่ย ต่อมามันจะเกิดการสำรวมระวัง ในเรื่องของกายวาจาใจของเรามากขึ้น ลองดูนะคะ ที่ให้เขาบ่อยๆ ให้บ่อยๆ ให้ด้วยใจนะ ให้ด้วยสองมือ ให้ ให้ด้วยสองมือ ให้ด้วยความเคารพ ให้ของที่ประณีตเนี่ย ให้แล้วเนี่ยมันทำให้เราระมัดระวังมากยิ่งขึ้น พอเราระมัดระวังตัวเอง ไม่ไป ทำอะไร ผิดในเรื่องของทางกาย ทางวาจา ทางใจเนี่ย มันก็จะทำให้เรา เหมือนได้ดูแลคนอื่นด้วยอะ เราระวังตัวเองนะ คนอื่นก็ได้รับอานิสงส์จากการที่เราระวังตัวเองด้วย เราไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่ไปทำร้ายใคร ไม่ไป ขโมยของใคร ไม่ไปล่วงเกินเขาทางเพศเนี่ยนะคะ ไม่ไป ทำอันตรายต่อลูกเขาภรรยาใครอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่ไปทำผิดวาจา ไปทุจริต ทำสิ่งที่นี่แหละวาจาที่เป็นพิษเป็นภัยเนี่ยนะคะแล้วก็ข้อห้าข้อศีลข้อห้าก็คือดื่มน้ำเมา เนาะถ้าเราทำได้อย่างนี้เนี่ยมันคือการรักษาตัวเองแล้วมันก็รักษาคนอื่นด้วย แล้วเราก็จะสำรวมระวัง ในสิ่งที่จะเป็นการทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขยกระดับจิตใจเราขึ้นมา พัฒนามันขึ้นมาจากการที่เราสำรวมระวังรักษาตัวเองเหมือนกับที่เราได้รักษาคนอื่นแล้วเราก็พัฒนาจิตใจ ของเราให้ขึ้นไป อยู่เหนือสิ่งที่เราทำอยู่เหนือความดีที่เราได้ทำอันนี้เป็นสิ่งที่ ถ้าหากว่าเป็นทางพุทธก็จะสอนเราอย่างนี้นะคะให้อยู่เหนือ ทาง ศาสนาอื่นใดก็อาจจะมีคำสอนอื่นเช่นทำไปโดยไม่มีตัวตนหรอกเพราะว่าทุกอย่างคือถวายพระเจ้ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นคำสอนที่งดงามทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสังคมในศาสนาใดก็ตามค่ะ เราก็เลยชวนกันว่าเมื่อเรา อยู่ในในโลกใบนี้และก็แคบลงมาอยู่ในสังคมอยู่ในชุมชนนี้อยู่ในครอบครัวนี้ถ้าเราพึงประพฤติ ด้วยการให้การแบ่งปันด้วยการสำรวมระวังด้วยการยกระดับจิตใจเราขึ้นมาการพัฒนาจิตใจเราขึ้นมาอยู่เหนือสิ่งที่เราจะไปยึดติดว่านี่คือฉันที่ทำดีแล้วอยู่เหนือความดีทั้งปวงได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสมควรทำเป็นอย่างยิ่งแล้วนั่นมันมันหมายถึงคุณงามความดีที่เราได้ทำแม้ใครไม่เห็นแต่เราก็สามารถที่จะทำความเคารพตัวเองได้มีความศรัทธามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำได้เพราะดีมันก็คือดี แม้ว่าใครจะไม่เห็นมันก็คือความดีอยู่นั่นเองนะคะดีมันก็คือดีมันไม่ไม่เป็นทางเป็นอย่างอื่นไปได้ทำแล้วก็แล้วกันทำแล้วก็ทำเลยสิ่งที่ได้ก็สิ่งที่เราได้เป็นคนแรกนะคะแบ่งปันกันในช่วงตื่นมาให้ค่ะสำหรับคำถามที่ถามมาใน inbox ของ Facebook ใจตนะ Channel เรานำมาเป็นหัวข้อในแต่ละวันที่เราพูดคุยกันนะคะยังส่งเข้ามาได้ยินดีต้อนรับค่ะหรือถ้าหากว่าอยากจะให้เฉพาะเจาะจงลงไปให้ตอบเลยของคุณคนนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันนะคะวันนี้แบ่งปันเท่านี้ค่ะวันพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตื่นมาให้กับใจตนะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ